เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราจะมาดูผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นของที่นี่กันบ้างค่ะที่คลองนาคาเขาก็มีผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกะลามะพร้าวค่ะและแฟรี่ก็อยู่กับรุ่นพี่ของกลุ่มเยาวชนเด็กรักพับพึงทานค่ะเขาเป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะก็คือรุ่นพี่โอค่ะสวัสดีค่ะ รุ่นพี่โอคะผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกะลามะพร้าวเนี่ยโอ้โหแหมมีเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าก่อนที่จะมารวมตัวกันเนี่ยรวมตัวกันได้ยังไงอะคะ
ก็คือมันเป็นมาจากของกลุ่มชมรมคนไปศรีนาคานะครับเกี่ยวเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วทีนี้เนี่ยก็เกิดความคิดเที่ยวของเยาวชนเนี่ยที่จะหาอะไรเป็นเหมือนกับเป็นของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวครับ
อ๋อ อืม
ก็เลยรวมกลุ่มกันก็คัดสรรมาว่าบ้านเรามีอะไรบ้างเนี่ยนะครับก็จะมี มันจะสำคัญคือกะลามะพร้าวเนี่ย
อ๋อ
จะเป็นจุดที่มันเยอะที่สุดครับ
อ๋อเอ๊ะแล้วนอกจากจะเอามาทำเป็นแก้วกาแฟแบบนี้แล้วเนี่ยเอาไปทำเป็นอะไรได้อีกอะคะ
ตำบลนะ ก็ มาแกะสลักรูปนะครับก็เป็นรูปนกเงือกบ้างเป็น
อ๋อ รูปนกเงือก
พวงกุญแจบ้างนะครับ
อ๋อเอ๊ะทำไมต้องเป็นรูปนกเงือกด้วยคะ
ก็ทีนี้เนี่ยมันจะคือจะเจอนกเงือกมากที่สุดครับ
อ๋อ
ก็ประเทศไทยของเราเนี่ยมีนกเงือกทั้งหมด13ชนิด
ค่ะ
พบแล้วที่จังหวัดระนองเนี่ยก็8ชนิดครับ
โอ้ก็เลยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของที่นี่
ใช่ครับผม
ก็เลยต้องมีรูปนกเงือกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แหมน่ารักจังเลยค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นของสวยๆ อย่างแก้วกาแฟ หรือว่าพวงกุญแจก็มีขั้นตอนมากมายค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนของการเตรียมมะพร้าวที่จะนำมาทำก็ต้องใช้มะพร้าวสุกแห้ง ปอกเปลือกแล้วก็ต้องเอามาพิจารณาดูค่ะ ว่ารูปทรงของกะลาเหมาะที่จะเอาไปทำอะไร ถ้ากลมๆหน่อยก็ไม่พ้นถ้วยกาแฟ แต่ถ้ามีรูปร่างแปลกก็ดัดแปลงกายเป็นของตกแต่งบ้านได้ค่ะ นำกระดาษทรายมาขัดทั้งเปลือกนอกแล้วก็ข้างในกะลาให้เรียบ ไม่ใช่แค่นี้แล้วจะเสร็จ ต้องเพ้นลายก่อนถึงจะครบเครื่อง งานนี้คิดเหรอคะว่าแฟรี่เนี่ยจะพลาด สวยงามจริงๆค่ะ แก้วกาแฟจากกะลา น่าดีใจค่ะที่กลุ่มเด็กๆของคลองนาคา เขารู้จักรวมตัวกัน ไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่า แถมยังสร้างรายได้ให้ตัวเองอีกด้วย ขอตบมือดังๆ ให้กลุ่มเด็กรักพลับพลึงทานทุกคนค่ะ กิจกรรมที่น่าสนใจของบ้านฝ่ายท่าที่คลองนาคาจังหวัดระนองทำให้แฟรี่เรียนรู้แล้วค่ะ ว่าธรรมชาติย่อมต้องพึ่งพาคน และคนก็ต้องพึ่งพาธรรมชาติ หากทุกคนไม่ช่วยกัน วันนี้คลองนาคาคงไม่มีสายน้ำใสแล้วก็ดอกหญ้าช้อง เบ่งบานให้เราได้ชื่นชมกันไปชั่วลูกชั่วหลานค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยค่ะว่าทริปนี้ที่คลองนาคาสุขสำราญใจใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบสุดๆเลยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หรือว่าจะเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ค่ะเห็นได้เลยค่ะว่าพวกเขานั้นสามารถใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์ไม่เพียงแค่นั้นนะคะยังช่วยกันรวมตัวกันเพื่ออนุรักษ์และก็ปลูกฝังให้เยาวชนนั้นรู้จักรักษาและก็รู้ในคุณค่าของสายน้ำและป่าไม้โดยเฉพาะคลองนาคาแห่งนี้แหละค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัสสักครั้งนะคะและคุณผู้ชมจะเข้าใจถึงแนวคิดของชาวคลองนาคาแห่งนี้ที่ว่าความงามที่มนุษย์สร้างขึ้นมิอาจเทียบได้กับความงามที่ธรรมชาติสร้างมาค่ะหากคุณผู้ชมมีคำแนะนำติชมหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งไหนที่น่าสนใจสามารถส่งข้อความเข้ามาได้เลยนะคะที่ทั่วถิ่น@gmail.com ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกับรายการทั่วถิ่นแดนไทยได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะตอนนี้แฟรี่คงต้องขอตัวไปสัมผัสกับความชุ่มฉ่ำของสายน้ำแห่งคลองนาคานี้ก่อนละค่ะแล้วสวัสดีค่ะ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนังนะในน้ำมีป่าในนามีเก้าทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือข้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วที่แดนไทย เวลาเธอท้อ อะไรไม่สมใจ มามาเราไปเที่ยวกัน ไป นะ มานะ มานะ ไป